ต้องใช้คำว่ากลับมาเป็น I Roam Alone อีกครั้งนะครับผู้ชมครับสำหรับสาวมิ้นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวชื่อดังนะครับแน่นอนว่าเต็มที่แล้วก็ไม่เสียดายนะครับเส้นทางรักกับแฟนหนุ่มชาวออสซี่คือคุณโจครับหลังจากที่ทั้งคู่นะครับมีปรากฏภาพออกมานะครับว่าขอแต่งงานกันที่หน้าประตูนรกนะครับไม่ทันไรครับผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยนะครับเลิกกันแล้วก่อนวันวาเลนไทน์ซะด้วยครับเนี่ยครับเรื่องราวสุดช็อกของวงการยูทูบเบอร์นะครับเมื่อมิ้นท์ I Roam Alone ครับหรือว่ามิ้นท์มณฑลกสานติกุลนะครับยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวชื่อดังครับที่กลับมา Roam Alone อีกครั้งหนึ่งนะครับล่าสุดก่อนวันวาเลนไทน์นี้ครับโพสต์ประกาศแยกทางกับคุณโจแฟนหนุ่มชาวออสซี่หลังจากที่คุกเข่าขอแต่งงานกันเมื่อช่วงกลางปีที่แล้วนะครับสาวมิ้นเนี่ยเคยออกมาบอกนะครับว่าถ้ามีคนเดินทางด้วยไม่ดีเนี่ยขอไม่มีดีกว่านี่ พบกันครั้งแรกนะครับเหมือนกับพรหมลิขิตครับผู้ชมครับหากเราไปย้อนเส้นทางนะครับสาวมิ้นเนี่ยนะครับทั้งสองสาวมิ้นกับหนุ่มออสซี่เนี่ยเคยออกมาเปิดใจว่าเจอกันครั้งแรกเนี่ยที่ร้านกาแฟในซาอุดิอาระเบียขณะนั้นเนี่ยสาวมิ้นไปเที่ยวที่ประเทศดังกล่าวครับและตอนแรกเนี่ยต้องไปกับโค้ชแค่2คนแต่มีนักท่องเที่ยวชาวออสซี่เนี่ยตกลงมาด้วยกระทันหันเพราะหาไฟล์บินไปที่อื่นไม่ได้คุณโจเป็นฝ่ายเข้ามาจีบเธอก่อนครับเพราะประทับใจในความน่ารักและความน่าสนใจเป็นผู้หญิงเอเชียที่มาเที่ยวคนเดียวครับคุณโจทำงานอะไรครับผู้ชมครับสาวมิ้นเนี่ยเคยออกมาบอกว่าคุณโจเนี่ยเกษียณแล้วเพราะทำงานมาตั้งแต่อายุ 17 ปีทำงานโดยการนำเงินไปลงทุนเนื่องด้วยเป็นคนที่จัดการเรื่องเงินเนี่ยเก่งมากครับ หากเราย้อนไปเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมปี 66 ครับปรากฏภาพคุณโจคุกเข่าขอแต่งงานระหว่างที่ทั้งคู่กำลังถ่ายทำรายการและเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันณ The Door to Hell ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสุดพิเศษในประเทศเติร์กนะครับ เราสองคนได้เริ่มต้นเส้นทางความรักในที่ที่ดูจะเป็นไปไม่ได้เอาซะเลยผมรู้สึกขอบคุณและมีความสุขกับชีวิตที่พวกเราทั้งคู่ได้สร้างมาด้วยกัน ในอนาคตต่อจากนี้ไม่ว่าจะเจออะไรไม่ว่าจะไปเจอที่ไหนไปอยู่ที่ไหนขอให้เราสองคนได้ทำมันไปด้วยกันผมรักคุณแต่งงานกับผมนะปรากฏว่าในวันนั้นเนี่ยสาวมิ้นเองก็ตอบตกลงไปนะครับผู้ชมครับแล้วก็จูงมือไปดูบ้านที่ออสเตรียกันด้วยเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมนะครับแน่นอนว่าก็ดูหวานชื่นดีนะครับผู้ชมครับแต่ปรากฏว่าล่าสุดอย่างที่ผมบอกคือเป็นการปิดฉากเส้นทางรัก1ปีกว่านะครับสาวมิ้นเนี่ยได้ออกมาบอกเรื่องราวสุดช็อกนะครับว่า สวัสดีค่ะทุกคนมิ้นมีเรื่องจะบอกนะตอนนี้มิ้นกับโจแยกกันแล้วนะคะด้วยปัญหาหลายๆอย่างจริงๆไม่มีใครอยากให้จบแบบนี้เลย แต่เราอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขอีกแล้วเลยดีกว่าที่ต่างคนต่างแยกไปใช้ชีวิตของตัวเองค่ะจริงๆการเปลี่ยนแปลงมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แค่เราจะรับมือยังไงในวันที่การเปลี่ยนแปลงมาถึง ยังดีนะที่เรายังมีครอบครัวมีเพื่อนมีพี่ๆน้องๆที่ยังอยู่กับมิ้นอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ มิ้นจัดการความรู้สึกได้สะอาดเอี่ยมมากเลยครั้งนี้ เพราะเราเต็มที่แล้ว ไม่มีอะไรติดค้าง และไม่มีอะไรเสียดายเลยค่ะ นี่ครับผู้ชมก็เป็นการปิดฉากเส้นทางรักของยูทูบเบอร์สาวนะครับ ที่แฟนคลับเนี่ยเยอะ แล้วเธอเนี่ยก็เป็นสายลุยนะครับ กลับมาเป็น I am Roam Alone อีกครั้งครับ